ที่ไหนวะเนี่ย ฝันนี้แล้วเหรอ ได้สำนึก มาที่เดิมเลย แต่นี่เป็นภาพขาวดำ เกมมัน dark อยู่เนี่ย เป็นนิทาน ไปที่เดิม คือไปเจอพี่สาวเหมือนเดิมใช่ไหม ไปวิ่งไป ฮึบฮึบ โอเค อ๋อมีลูกนี้ด้วย ตอนมาตอนแรกไม่มีนะ ไปเข้าไป อึ๊บ เออ ไปมาแล้ว อ้าวเปลี่ยนมุมกล้องแล้ววะ เฮ้ยอะไรอะไรอะ
As the bramble crawled closer and closer,
เถาวัลย์ ขณะที่เถาวัลย์หนาม คืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
he felt as if a darkness took hold of his heart
เขารู้สึกราวกับ ว่า หัวใจถูกความมืดครอบงำ
and filled it with fear.
และเต็มไปด้วยความกลัว เอออย่าอย่ามึงอย่ามึงเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงอะ
Then
แต่แล้ว
there was a light.
ก็ปรากฏแสงสว่าง โอเค นึกว่าจะรัดกูแล้ว แสงสว่างที่ไหนวะ มีคนมาช่วยไว้เหรอ หืม ใครอะ เธอเป็นใคร <laughs> หน้าตาเหมือนซอมบี้เลย อุ้ยโคตรสวยเลยอ่ะ เออ โอ้โหเนียนกลาตุ้ยเนียนกลิบ นอนลงบนตักเลยนะโอเล่นะ สวยมาก ทำโมเดลได้สวยมาก puppy love หรือเปล่าโอเล่ <laughs> สาวโรแมนติกด้วย อืม เจ้าของเหรอ เจ้าของลูกลูกนี่เหรอ ทำไมโมเดลมันน่ารักน่ารักจังวะ โหปบปรบมือเลยปรบมือให้ทีมสร้างเลย
Tuva was a light in the darkness.
ทัวร์ เปรียบดังแสงสว่างในความมืดมิด
She had filled his heart with courage and the stone with her radiance.
เธอได้ เติมเต็มความกล้าหาญ ในหัวใจของ เขา และเติมเต็มความเจิดจรัสให้กับก้อนหิน
The bramble covers all where darkness has taken hold,
เถาวัลย์ หนาม ปกคลุมไปทั่ว ทุกพื้นที่ ที่ถูกความมืด ครอบงำ
Tuva said.
ทัวร์กล่าว ชื่อทัวร์
Follow the light.
ตามแสงสว่างไป
You will find what you are searching for within the mountain.
เธอจะได้พบกับสิ่งที่เธอ ตามหา ในภูเขา ไม่ไปกับเราเหรอ โหเธอไม่ไปกับเราอะเธอให้พลังเราแล้วเธอก็ นั่งอยู่นั้น ชื่อทัวร์นะครับทุกคน เราไปไหนอะ จะมีอะไรรอเราอยู่ข้างในอยู่เนี่ย โอ้ยลงไป เฮ้ยเสียงเสียงเลย เอ่อกดที่ขวาจากนั้นโจมตี อ่า ไป ไป เออ ไปเลื้อยที่อื่น <laughs> ไปพันที่อื่น พี่จะผ่านน้อง มีสาวให้ไอเทมพี่มา ไป โอเค บอสเถาวัลย์แน่เลยวะ ปีน ปีนไม่ได้อะ ตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว ปีนไม่ได้อะ ต้องไอ้นั่นก่อนเนาะ ทำไงวะ ตรงนี้อ้าวปีนตรงนี้ โอเคข้ามขั้นตอน <laughs> ข้ามขั้น อ๋อนี่มันมีมันมีแกนมันอยู่โอเค ต้องไปต้องไปไล่ไล่ขั้วมันก่อน โอเค มากู แจกตาตาบอดมึงตาบอดมึงออกไปเลยออกไปเลยนะ ไอ้เถาวัลย์ออกไป อืมหยิบกดรัวๆเลยกดรัวๆเลยกดรัวๆเลย รัวๆยิง ไป เอาหมดละโอเคปีน โอเล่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  cutscene อืมอะไรวะเนี่ย เฮ้ยสวัสดีพวก <laughs> น้อง วิ ววู ไปไหนวะเนี่ยกระโดดขึ้นหลังคา เฮ้ยมีที่แอบด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันฉายแสงว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องห้ามโดนแน่เลย ไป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 ฮึบ หลบหลบหลบ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปฉายอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเร็วเร็วโอเคโอ้ย ตกใจ นึกว่ามันหล่นทับหัว ไปไปไป เฮ้ย เอ้ยยัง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  ไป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  หลบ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  ถ้าไม่เห็นเรามันต้องพุ่งมาพันเราแน่เลยวะ ปึ๊บ โอเค วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆยาวๆยาวๆเฮ้ย นิดเดียวเกือบเกือบเกือบ ไป ขึ้น พ้นยังวะ โอ้ยเกือบ พ้นแล้วพ้นแล้ว รอดเฉยเทคเดียวผ่านว่ะทุกคน ไปไหนอะ อ๋อทางนี้ขึ้นไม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 ้ไป โอเค ไปพี่ไป อ๋อนี่นี่ไม้อันนี้โอ้โหมองไม่เห็น เนียนไปกับฉากเลยนะพี่นะ โอเคปีน เฮ้ยชุบโอเค ยะ ยะ โอ้รูป
The land was once a peaceful kingdom
ปั้น ดินแดนแห่ง นี้เคยเป็นอาณาจักรที่สงบสุข
with a great king.
และมีราชาที่ยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้
Now, his image embodied the darkness that had drowned the world in bramble.
ภาพลักษณ์ของเขา เป็นตัวแทนของ ความมืด ที่ทำให้โลก จมลงสู่เถาวัลย์หนาม ราชา ทางไหนวะทางขวานี่เหรอฮึบ โอเคได้ละ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแล้วต้องสู้เถาวัลย์แน่เลย อย่าอย่าเข้ามา โดดโดดโดดเกือบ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 ตกอีกแล้ว ฉายฉายแสงฉายแสง ฮึบ โอเค ทางนี้ทางนี้ ไป โอ้เกือบเกือบเกือบ เฮ้ยระวังระวังมาแล้วมาแล้วน้องมาแล้วเอ้ยโอเค โอ้ย ปลอดภัยหรือยัง <laughs>
Leamas would always look after his only friend.
เลมัส คอยดูแลเพื่อนเพียง คนเดียวของเขาเสมอมา ขอบคุณนะครับ น้องก็คอยดูแลเรา ถือไฟไว้ เดี๋ยวมันโผล่มาอีก หืม มีคนมาตั้งแคมป์ด้วยเหรอโอเล่รู้สึกเย็นวาบ
Felt a chill as he saw the warnings for desperate mothers carrying their infants.
เมื่อเห็นป้ายเตือนสำหรับ แม่ผู้สิ้นหวัง ที่กำลังอุ้มลูกของพวกเธอ
They pleaded with them not to carry out the unspeakable acts they had set their minds to.
พวกเธออ้อนวอนต่อพวกเขาไม่ให้ทำ เรื่องโหดร้าย ที่พวกเขาตั้งใจจะทำ เฮ้ย frame rate ตก หมายเลื่อนอีกแล้ว ไปโดดไป โอ้ยง่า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 ย <laughs> พูดไปพูดไปง่ายๆ เอ้ยต่อตายตายตาย <laughs> ห้ามโดดนะมันไปถึง แล้วจะไปไงวะ เฮ้ยไงเห็นปะเห็นปะ มีไม้มีไม้ต้องขึ้นไปหาทางขึ้นไป โอเคโดดไปกลับไปก่อน เอานี่ไงเถาวัลย์ฮึบโอเค ให้เราก็ไม่รู้เมื่อวาน <laughs> โดดนับโดดไปเลยเดี๋ยวคิดว่าโดดถึงเหรอ ปีนขึ้นไปดิ โอเค ไปไปดันไม้ลงมาโอเล่ เอ้ย เออ spacebar ค้าง เฮ้ย ไป W ค้าง เออ เออเออ โอเค โดดลงได้เลยไหมขี้เกียจปีนลงอ่ะ โดดลงเลยแล้วกัน วู้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปค่อยๆไต่ไป ไม่สูงเท่าไหร่ แต่เข่าแตกแล้วเมื่อกี้เอาเข่าลง ไปไปวิ่งไป อืม cutscene หืม โอ้ยกูไม่ชอบเลยหุ่นไล่กา โคตรกลัวเลย มันจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหมวะ เฮ้ย ดวงดวงตาขยับ อีชิบหายแล้วรีบไปดีกว่า มันมันมันกระทืบเราแน่เลยไปไปไปรีบไปรีบไป พี่จะไม่ทำเราตายแล้วโอเล่ <laughs> นี่ไปไหนอะอะไรวะเนี่ย คืออะไรอะ บูชายันเหรอ รีบไปดีกว่าอันนี้อะไรแพ้โอเคแพ้ กดดึงกดดีโอเคดีดีดึง ดึงดึง อ่า โอเคถึงละ เยี่ยม ไป เปิดไฟไว้ดีกว่าวะ เดี๋ยวมันโผล่มา อาจจะช่วยได้ <laughs> อาจจะช่วยได้เพราะว่า อะไรนะชื่ออะไรนะ แพแพรวาเอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรนะน้องคนนั้นอะ ทูวาเออทูวาเขาไอ้นั่นให้เราแล้วเพิ่มพลังให้เราแล้ว โอเคให้อย่าโดดตกก็พอ ไปฮึบ ฮึบ อ่ะเยี่ยมไปกางไฟไว้ ไป เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อย่ามึงนี่กางไฟไว้มันกันได้มันกันได้แล้วแสงสว่างมันกันผีได้ ลองถ้าลองลองปล่อยไหม เอ้ยเน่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 อย่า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 
ฮีไอ้นี่มันรู้มากไอเด็กนี่มันรู้มาก
รีบไปเออ อ่ะอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวก่อนเถอะมึง
ไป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 อย่าไปยุ่งกูไปพวกนี้ ลงได้ปะเนี่ย โอเคลงได้มีทาง เดี๋ยวตกลงไปอีก โดดฮึบ เออไม้จมเลยไม้จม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 
ตกลงจมหรือไม่จม
ไม้จมโอเครีบไปรีบไปค่อยๆไปค่อยๆไปฮึบ ฮึบเออโอเค ทางขวามีอะไรอะ ไม่มีอะไรโอเคสบายใจแล้วไปเลย ซ้ายยาวๆกางไฟไว้ด้วยไฟมันกันผีนะทุกคนใครเล่นตามก็กางไว้ด้วย นี่ไปไหนอะ ไปไม่ได้ต้องมีทางก่อน โดดไม่ถึงโดดไม่ถึง ฮึบ โอเค นี่อะไรอะ อะไรวะเนี่ย เถาวัลย์เหรอ โอเคต้องไปหาแกนกลางมัน อ่ะปีน เฮ้ยเฮ้ย อึ๊บ โอเคตัวถึงปะวะเฮ้ยอ่ะ โอเคถึง มาลงมาละ ไปเปิดแกนกลางก่อนเอ้ยเปิดทำลายทำลายเถาวัลย์ก่อนโอ้ม ก็ทำไงต่อ ตรงนี้มีอีกเหรอ อ๋อนี่ไง ทำลาย เอ้ยมีจุดให้กด จุดอะไรอะ หมุน อ๋อหมุนลงมา แล้วเกาะใช่ไหมโอเคเกาะ ให้ขึ้นไปทำอะไรฮึบ อ๋อแกนกลางอยู่นี้ทำลายแกนกลาง อ่าปล่อยเรือแล้ว โอเคเรือไปแล้วไปวิ่งไปเอาเรือ วิ่งออกไป เรือจะไปบรรจบตรงไหนอะไอตรงที่มันทางมันขาดปะ โอเคไปไปไป ทางซ้ายนี่นี่ไงใช่ด้วยเรือไปจบตรงทางนี้ ฮึบ โอเคนะค่อยๆนะโอเค อันนี้ไปไหนอะ เข้าได้อันนี้กดได้ หาอะไรวะตุ๊กตาเหรอ อ๋อตุ๊กตา ตุ๊กตาโทร โทรผู้หญิงนะ ไปไปไป ทางซ้ายมีอะไรปะ มีหน้าต่างสองหน้าต่างก่อนก่อนจะเข้าสองหน้าต่างก่อน หลอน ชุดใครอ่ะ อย่า jump scare มึงตอนกูหันอย่า jump scare นะเว้ย ตกเก้าอี้เลยนะ สองหน้าต่างก่อนสองหน้าต่างก่อน โอเคไม่มีอะไรแล้ว เข้าได้ เข้าได้จริงเปล่า มีเนี่ยมีคนเปิดไฟไว้อะ ประตูเปิดก็หลอน เฮ้ยมันไหม้กันวะ อันนี้คืออะไรอะ อะไรวะเนี่ย นำเป็นส่วนผสม คิดยาเหรอ โอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวก็ต้องหาภาชนะมาใส่แน่เลย ส่วนผสม นี่คือส่วนผสม อีผายแล้วต้องปรุงยาว่ะทุกคน เอาแล้วไงงานงอกแล้วมึง หัวกะโหลกอันเนี้ย ต้องหาภาชนะใส่ นี่ไงหม้อ ไปทำอะไรไอ้หนู ปรุงยาเหรอ อ๋อนึกว่าตวงปรุงเอง น้องปรุงให้แล้ว รู้ได้ไงก่อนว่าต้องปรุงอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราหยิบผิดปะวะเราต้องหยิบหยิบไปปะ อ๋อมันต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว puzzle puzzle หรือว่าแค่สี่เหลี่ยมอย่างเดียว อ๋อประตูกากบาทกับโอแน่เลยนั่นน่ะที่ใส่ลักที่ประตูอ่ะ โอ้กูก็คิดเยอะ นี่อะไร อันนี้โอ เค โอ กับกากบาทนะ ลองดูลองดู กูก็คิดเยอะ อ่ะใส่แค่สองอัน ถูกไหม อ่ะ อ่าถูกต้องดูสัญลักษณ์ที่ประตูโอ้กูก็มองที่กำแพง สาม โอ หนึ่งข้าวหลามตัด สาม โอ มีอย่างอื่นอีกไหมอ่ะ อันนี้มันสี่เหลี่ยม นี่มัน โอ เดียวอ่ะ มีอันอื่นอีกปะ อันนี้ไง สาม โอ กับหนึ่งข้าวหลามตัด โอเค แค่นี้ใช่ป่ะ สองอันใช่ไหม โอเคสองอันไปลุย กินได้ก็กินนะครับกินไม่ได้ก็ทิ้งไปคุณผู้ชม <laughs> ราดลงไป อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อใช่ถูกต้องโอเค เห็นสีมันแปลกๆนึกว่าผิด ไปเข้าไป สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้อะไรเนี่ย ต้องหาล้อเลื่อนมาใส่ เพื่อจะหมุน เปิดบันไดอะไรสักอย่างแน่เลยไปไป ส่องแสงหน่อยจ้า อืมทางขวา มีอะไรเอ่ย หนังสือ
หากเจ้าพบว่าตัวเองเจ็บปวดและเศร้าโศก หยุดร่ำไห้และพรุ่งนี้พวกมันจะหายไปจากโลก
เฮ้ยไม่หลอนยังอะ
สดับฟังเสียงจากก้นบึ้งที่คอยแนะ แล้วร่วมมือกับหมาป่าที่รายล้อมลูกแกะ การสังเวยที่เจ้าทำเพียงหนึ่งครั้ง ก็เพื่อให้เกิดการตื่นขึ้นของพลัง
เฮ้ยเหมือนท่องบทสวดเลยทุกอย่างเลยอะ
เชื่อในสิ่งที่เหนือธรรมชาติและยอมแพ้ เพื่อเข้าสู่อ้อมแขนแห่งความงามที่เที่ยงแท้
เฮ้ยเป็นกรบทกวีเหรอ
จงดูการเปลี่ยนร่างเป็นทอง ไม่ช้าจะมีเทพโผล่มาจากเบ้ารอง ไม่ใช่มนุษย์ที่เปราะบางและโดดเดี่ยว เทพธิดาจุติบนบัลลังก์ของเธอเพียงผู้เดียว
เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อ ตกใจโอเคคานโยก หลอนมากอะหนังสืออะ หนังสือผี เปิดแสงก่อนเลยโอ้ใส่ โอเคใส่แล้วแล้วก็หมุนใช่ไหมโอเคหมุน โอเคบันไดลงมาแล้วอย่ามันมีแสงนะใครหิวแสงก็มาหาพี่ได้ <laughs> โอเคเรียบร้อย โอ้ยสูงจัง เอ้ย แม่แม่มดเหรอ ทำไมทำอย่างนั้นนะจะจะแขวนคอเหรอ ป้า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 อย่าอย่า เฮ้ย ป้าป้ายา มะละกอไม่ใช่นั่นปาปายา
ทุย
ไปแล้วไปแล้ว อุ้มอุ้มลูกอุ้มเด็กไปแล้ว โอเคอ๋อขึ้นขยับได้ เอาล็อกแล้ว จะจะจะแขวนคอทำไมอ่ะ เอ้ย อะไร แค่หนังสือตก นี่อะไร ไม่มีอะไรให้หาเลย หนังสือ หนังสือ ซ้อนกันเหรอ โอ้โห เอาหนังสือมาซ้อนกันวะทุกคน หมดเลยใช่ไหม โอเค ไม่มีละ โอเค ตรงนี้ไม่มีละ หมดละ แสงแสง นี่ไงอีกเล่มหนึ่ง อย่าทำอะไร อย่าคิดสั้นนะครับ ไม่ดีนะฮะ ไม่มีอะไรให้กด แค่นี้ใช่ไหม อันนี้อีกเล่มหนึ่ง เขาอาจไม่ได้คิดสั้นก็ได้นะ เขาอาจคิดมาดีแล้ว แต่แบบ ทำไมวะ อะไรเนี่ย เอกสารเหรอ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรอ่ะ อ๋อเนี่ยหนังสือ ครบ เอ้ย คีย์บอร์ดค้าง แค่นี้ปะ ได้แล้วปะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดดไปไหน ขึ้น โอเค
The witch was ahead of him.
อ๋อต้องออกไป
แม่มดอยู่ข้างหน้าเขา
Olle knew he had to hurry before she could complete the ritual.
โอเล่รู้ว่า เขาต้องรีบ ก่อนที่เธอจะทำพิธีเสร็จ
If he did not catch up with the woman,
หาก เขาตามผู้หญิงคนนั้นไปไม่ทัน
the swamp would swallow another child.
หนองน้ำ จะเขมือบเด็กคนนั้นไปอีกคนนึง
But he did not know
แต่เขาไม่รู้เลยว่า
that someone else wanted to hold him back.
ว่ามีใคร บางคน ที่อยากจะถ่วงเวลาเขาไว้
A midwife who wanted more dark souls to take care of.
พยาบาล ผู้ต้องการวิญญาณแห่งความมืดมากกว่านี้มาดูแล
ไปรีบไปโอเล่ อย่าให้เธอเป็นอันตราย โอเค ทางนี้เหรอไปตามแสงนะฮึบโดดไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปได้ปะ เดี๋ยวได้ โอ้ยมองไม่เห็นอะ เดี๋ยวทางไหนอะทางไหนกระโดดโอเคกระโดด ดัน เออเออ เออ เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบเกือบ ถึงปะ ทางไหนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคทางนี้ เดี๋ยวโดดผิดอีก พี่ไม่ทำเราตาย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยจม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 ทางไหนทางไหนทางไหน พุ่งพูดประโยคโยกว่าพี่ไม่ทำเราตาย เอาใหม่เอาใหม่ ทางไหนวะมันจะจมอ่ะมันมันตื่นเต้นอ่ะ อ๋อนี่ทางนี้ทางนี้โอเค ค่อยๆนะค่อยๆนะทางไหนวะทางไหนวะ โอเคทางนี้ ไม่กดดันที่หายเลย <laughs> มันจะจมอ่ะ เฮ้ยค่อยๆไต่ไป ถึงแล้ว ดึง เอ ดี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  โอเค เอ ดี เอ ดี เอ ดี เฮ้ย หุ่นเล็กไก่อีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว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  ที่หายแล้วเอ้ย เอ้ย อย่านะมึง โอเคน้องแขน อย่านุ้ยอย่านุ้ย เอ้ย เอ้ย อย่านะอย่านะ เอ้ย กูกลางแสงก่อนแล้ว มามึงหิวแสงมึงเข้ามา อย่านะมึงอย่านะมึงขยับไม่ได้ขยับไม่ได้ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยไหนไหนไหน เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามึงหิวแสงเหรออย่ามึง หลอนจัด อย่านุ้ยอย่านุ้ย ดูน้ำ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  เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเด็กเด็ก เฮ้ยมาแล้วยังยัง ไหนวะไหนวะ เฮ้ยไหนไหนนั่นมานั่นมา รอเลยรอเลย เฮ้ยอย่าอย่าหิวเหรอหิวเหรอหิวนี่เอาไปหิวนี่เอาไปกิน อย่านะมึง รอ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  เฮ้ย หลอกหลอก ทางซ้ายทางซ้าย มาแล้ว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 ใช่ป่ะใช่ป่ะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าจบยัง